วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วัดบ้านโพนค้อ คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านโพนค้อ โพนสูง นำโดยกำนันเหรียญทองพลราชม กำนันตำบลเหล่าโพนค้อ ได้ให้การต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรสกลนคร ตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อความสุขแบบพอเพียง กิจกรรมหมู่บ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ ซึ่งการประกวดในครั้งนี้ บ้านโพนค้อหมู่หนึ่ง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนอำเภอโคกศรีสุพรรณ ในการเข้าประกวด หมู่บ้านผักสวนครัวรั้วกินได้ และได้มีการขยายผลการดำเนินการไปยังบ้านโพนสูงหมู่สิบ อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการประกวดผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประเภทศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตำบลเหล่าโพนค้อ ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนอำเภอโคกศรีสุพรรณในการเข้าประกวด เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ได้รับการจัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการการถ่ายทอดความรู้การเกษตร ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอาทิเช่น การปลูกพืช ปศุสัตว์ ประมง การแปรรูปและถนอมอาหาร การปรับปรุงพัฒนาที่ดิน และการจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยมีนายถวัลย์ธนคำดีเป็นผู้ดำเนินการ